สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อนพบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง ตอนนี้ลงมากองพรลุงป้าลุงเอ้ย สิพากันมาเก็บดูก ตอนนี้ก็แดดแฮงๆป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็ลงมาหลายแล้ว แต่ว่าคนเฮายังลงมาบ่หลายปานใด แต่ว่า เขาเจ้าลงมาบ่หลายปานใดป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นอนเดิกจนสิวขึ้นแต่ละมื้อ มื้อเช้านี่ก็ตื่นตั้งแต่ตี 3 ป้าลุงเอ้ย สิพากันลงมาเก็บดูกมื้อนี้นะป้าลุง คนลงมาก็บ่หลายปานใด เพราะว่าลงมาเก็บดูกซื่อๆป้าลุงเอ้ย ตอนนี้เพิ่นย่าพ่อกำลังทำพิธีอยู่ป้าลุงเอ้ย คือว่าเขาเจ้ากำลังลงมานะป้าลุงเอ้ย ก็บ่หลายปานใดดอก เพราะว่าเขาเจ้ากำลังลงมา ย่างลงมา แบบ มันทางมันเปื้อนป้าลุงเอ้ย เอารถใหญ่ลงมาบ่ได้ ได้แต่รถจักร เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนำกันเลยป้าลุง ตอนนี้เพิ่นกำลัง หาก็ลงมาฮอดป้าลุงเอ้ย ทางก็โคตรเปื้อน ถือแพ็คน้ำอยู่มือหนึ่งกับป้าลุงเอ้ย ลงมา พากันลงมาเก็บดูก
หาบางห่ม หาบางห่ม หาบางห่ม
หาบางห่ม น้ำนี่ไว้ซะนี่ แน่ จักเอาไปให้อันย่าพ่อหยาดน้ำบ่
ครบหลายเลยยังบ่กล้ามาเลย
พากันมาเก็บดูกลุง
เดี๋ยว เอาเสียมมาวัด ใส่รถมันยังอยู่ เจ็บหลังได้ จะบ่เจ็บหลังเจ็บแอว กินบอกบ่ได้เนาะ
<laughs>
ใช่ มาลำลังคือบอกจ้อง
เก็บเด้อลูกหลานเด้อ
มามาชูมาบาดนี่มา
มาลูกหลานมา
เมื่ออยู่เพื่อนคนแล้วอยู่เพื่อนอยู่ท่านอยู่วัดอยู่ว่าคนแล้วเขาวัดฟังธรรม
เฮ็ดสั้นคนเฮ็ดเรา
กำลังเก็บกระดูกกัน
แต่ละน้อยนะ ทำไมใช่ฮะ เก็บเอาเจ้าอะไรจะเยียบจะเยียบจะเยียบเธอตีนกระดูกวะเนี่ย
เปลี่ยนไปทางนั้นน้อยอยู่ใกล้ทางนี้ เปลี่ยนกันเข่า
เปลี่ยนกันเข่าบ่ได้กันนั่น
จะเหยียบไปลูกนี่
จะเหยียบ มีกระดูกเบิดนี่ แล้วตีนขนาดเก็บเอา
เก็บแล้วก็ป้งไว้เว้ยบ่ออกมา
จะลูกอ่ะ
หาเลขบ่ว่าซะ
มา คนไหนเก็บ
อย่าเราบอกเลขเด็ดบ่
มีแขว ตั้งหัวนี่มีแขว
เหยียบ
นี่คือบทอนหลัก
ถอนเลยเด้
นี่รักหนึ่ง
ใส่
อยู่สามลักคุณ
ไม่ใช่จ้ะ
คุมอยู่คุม อยู่คุมมันเองอยู่สามลัก งานคุมหนึ่ง อยู่กับคุมหนึ่งอยู่กับคุมหนึ่งเด้
เอาน้ำเลยเออน้ำมีล่างเนาะ
บ่เบิดได้นี่มาเก็บเบิดทุกคนนะ
เก็บบ่เบิดเก็บอีก
เก็บเบิดยังหลาย จะเอาจกมากวดออกอีกนี่ เอาให้เบิดมันบ่เบิด
เลย
ได้ฮะ
เก็บเอาโลกกระดูก
โอ้ยกระตา
กระดูกละลาย
เนี่ยโทรมาเนี่ย
พอไปถือกัน อันนั้นมันหนักเบิดโยมลงอีกไปถือน้ำ
ยังเพิ่งเนาะ นี่น้อย
ตีนนี่
นี่เอาเสียงเก็บ เลือดกินเลือดขึ้นมา เพื่อให้เอ้า
เดิน น้ำลาน้ำเปล่ากินก่อน ตุก
เก่งเรื่องเก่งเรื่อง
เต็ม
เต็มเต็มในห้องนะ
คนลงมากับบ่หลายปานใดปะลุงเอ้ย มีแต่ส่ำนี้ <laughs> หวดก็ หอยตะแล่นตะแล่นอยู่
น้ำกินนะ
เป็นแดด
บ่มีห่มอยู่
ผมกับบ่มีพี่น้องเอ้ย นี่แหละสิได้เป็นห่วง
ใช้เสียมมาคุณรักเลยนะ
ขอกันให้
กวานบ่แอด กวานรูดบ่
ไปลากจะบ่นั่น
เออเอากวานน้ำกวานตัน
ถอดแล้วบ่ลากสะกอนถอดไปแล้วถอดยัง
ยัง ในเสียบสื่อมา
เห็นบ่วน ปวดถอดหาก่อนเอาแง่งมาซักตุบลง
ถอนหลัก
เขาจะให้ปิ่นลั่นออกบ่
แม่น
เป็นพิธีของเพิ่นบ่
จังบ่เจ็บหลังเจ็บแอวเพิ่นว่า
โอเค
สี่
เอาไหมเฮ้ย เอาไหมเอาไหม เอาไหม
เออแบบเฮ็ดเป็นรูปเนาะ เฮ็ดรูปคน เออเฮาก็บ่ฮู้จัก ครั้งแรกเลยนี่ เฮ็ดแบบ เฮ็ดเป็นรูปคน เฮาก็บ่ฮู้เฮาก็บ่เคย
ก็เฮาก็บ่จักเนาะ
แม่น ล้างดูปะลุงเอ้ย ล้างด้วยน้ำอบน้ำหอม
ยังบ่ได้เก็บมันลวดออกเบิดได้
ล้างด้วยน้ำอบน้ำหอม
โลดลูกหลานนั่นมาโคตรเบิดทุกคนโลด เทใส่กระถางนะเอาจอก
ลูกหลานก็พากันไปโหด ลูกหลานก็ไปล้างกระดูกปะลุงเอ้ย
เราไปอยู่
ล้างคู่คน
ร่วมทุนละ
อยู่น้ำหมูน้ำกล้องหมูเจ้าผู้เด้อบ่
เออเราบ่ดอกหมู่เราเข้าไป ในวัดน่ะ
แบบดึงลงแล้วก็ดีดขึ้นเลยบ่
แม่นดึงลงแล้วก็ดี
อ๋อแบบดีดแบบคล้ายๆแบบเพิ่นว่าดีดวิญญาณขึ้นสวรรค์ค่ะปะลุงดีดขึ้น
ใช้ยาสูบ มามามา
เข้าไปสีดน้ำหอมใส่บัด
ใครมีปัจจุปัจจัยใส่เราเด้อ
โอ้
บ้านนี้เราสิขี่ยนต์
ค่ารถในธรรมดาอันนี้นะคืออันค่ายนต์เด้อ เราได้หลายเด้อนี่ จ้างค่ายนต์ไปเลย
หมดแล้ว กินไปได้
ทีม ไผถ่ายสิทธิ์แล้วบ่ไผก็ดี สิทธิ์ไปแล้วปันพี่น้องเอ้ย เงินก็ได้หลายจ้างค่าฮื้อค่า
ค่ายนต์ค่ายนต์
ยนต์ไป
ค่ารถนะเรือก็เลยจ้างยนต์เมื่อสวรรค์
หามา
เด้อ เกิดอยู่
สิขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อ
บ่ได้เฮ็ดไร่ใส่นา
ไปแล้วบ่ยังอีกเส้นหนึง
ไปบ่อนบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้ บ่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปอยู่พุ่นบัดนี้ขึ้นสวรรค์
เศร้าซะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่ไป
ไปเป็นห่วงเป็นใยนำได้บัดนี้น่ะ
แล้ว
โอ้มาโอ้มา
อุ้มกระดูกเมื่อวัดผู้ใดปะลุงบัดนี้
บ่ต้องหันหลังบ่ต้องหันหลัง
ไปถามก็บ่เว้า
ไปถามก็บ่ต้องเว้าเด้
ย่างไปหน้าอย่างเดียว สิพากันเมื่อแล้วปะลุงบัดนี้เอาฮอนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรแน่เด้อปะลุงพ้อกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี